อ่ะเปิดเปิดเร็ว
สวัสดีครับผมก็เราในรายการ ShadowGamersTV นะครับ
อ่ะครับ
มาในแบบ X-Shot ในแบบกบฏเขาคุณลุ้น
ครับแล้ววันนี้แล้วก็มีแขกรับเชิญพิเศษคือคุณดีมนะครับเอาคุณดีมขอเสียงหน่อย
เอาชิบหาย
ยิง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 
คุณดีมขอเสียงหน่อย เร็ว
อ่ะ
ขอเสียงขอ
อ่ะเสียง
หน้าดีมน่ะ
อุ้ยอุ้ยได้ปืนแล้วตายตายตาย ตาย
ตอนนี้ปืนผมหมดนะ
ได้ปืน
เหลือแต่ปืนพวก
อันนี้ผมยิงกระสุนเปล่าแล้วเนี่ยบอกไว้ก่อน
โอ้โอ้เอือเอือตาย
โอ้โห
เปิดมาไม่เท่เลยเปิดมาเราตายอะคิดดูดิ
เปิดมาตายแล้วก็ไม่กัน โอ้จอกอ่ะจอกหน่อยอ่ะ
เฮ้ยตอนนี้พี่ไพ่อะโอ้โหจะนำแล้วอะ
แสงวิ่งแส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 ง
โชริวเคนเอ้าไม่โดน
เอาแล้ว
เฮ้ยหมู เฮ้ยเออบินฉันจะบิน บินไป
น่าจะมีระเบิดไก่
ฉันไม่เกรงใจใคร
มันน่าจะมีระเบิดไก่เนาะ
เอาไว้ทำอะไร
ปาใส่พี่ไพ่โดยเฉพาะ
เอาไว้ปลา ปลาไก่ไง
ไก่ว่ากันเถอะ
โอ้พี่ผมเสียคิวเลยเนี่ยเพราะพี่เนี่ยเพราะผมไม่เปิดอัดรายอัดรายการอะ
แล้วได้ยิงไก่ เพราะเองอะไรเองไม่โทษคนอื่น
อ่ะผม
มั่ว
ก็พี่นานอะพี่ช้าไป ยืน แล้วห้อยอยู่คนเดียว
เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยป๊อกแป๊ก
เอานี่ดีป่ะ
อ้า
คิดดีมโอโล่อะ
อ้า อ้า เด้บินบิน
เฮ้ยใครมีปืนมาจำหน่ายพี่มั่ง
ดูคิด ไม่ให้เว้ย
<laughs>
ไม่ได้ครับไม่มีการปานีในตรงกลางผมต้องได้ที่หนึ่ง
เอ้ยเราต้องตัดหน้าพี่ไพ่เดินตัดหน้าพี่ไพ่
อือขามันขามันขามัน
เออ
เฮ้ย ผมว่านะเราคงอยู่รอดถึงไหมนะไอ้
บาส
ไอ้วะ ลุงลุงทำแบบนี้ได้ไงวะเนี่ย
เออบาสดูดิคนตั้งเยอะตั้งแยะอ่ะโอ้บาส
ไอ้คุณลุง ไอ้คุณลุง
ด่ายิบแน่ด่ายิบกัน
ไอ้ลุง
โอ้มี
จำไว้เลยนะไอ้ลุง
ดูดิมีพี่แต่งตัวหล่ออยู่คนเดียวที่เหลือโอ้มันบ้านกันทั้งนั้นเลย
โอ้ ทำไมบอทมันเล็งแต่ผมอะ
ช่างหัวผมเพ้อ
มีพี่แต่งหล่อคนเดียวเลย
โอ้ชมตัวเอง
ช่างหัวผมเพ้อ
เฮ้ยอีโซฟไมควิท อีบาส
เฮ้ยชิบหายสกายสกายได้ยินผมไหมเนี่ยฮัลโหล
ตีนี่
ฮัลโหลได้ยิน
สกายมันเด้งขึ้นไปไม่รู้ตกใจเอ้ย
เออ
ชิบหาย
อ่าชิบหาย
ชิบหาย
ชิบหายก็เก็บสิ เฮ้ยก็ดิ
ชิบมันหายของ แล้ว เออ โดนเก็บคิว
โอเคครับไปฆ่ามันแล้วครับฆ่าบาสแล้วครับ
เออตาย เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกุมค้างปืนค้าง
อย่าไป ไป อย่าไปอย่าไป อย่าไปอย่าไป
เฮ้ยพี่บาสนี่อัดเฮ้ยลุงนี่อัดอยู่ปะ
อาจอยู่ครับ
ดูสบ้างใครที่หนึ่งครับ
อัดอยู่
เออพี่เก่งอะ
ไหน
ผมเสียเพราะใคร
กัปตันแหมกัปตัน
ยิงหมู เออ
เฮ้ย ตายตายต้องธรรมดาเลย
ตายต่อหน้าต่อตา
ทีมดันทำไมวะ
กัปตันไอ้ชิบหาย
ปืนหมดเร็วจังเลย
พี่ตายพอดีมาดีมาดันพี่ โอ้ยยิงแม่งเลย
เฮ้ย เฮ้ยพี่ผมจะเล่นปืนนอนแล้วนะใครก็ได้ล่อล่อมันมาหน่อยปกป้องผมด้วย
อ้าวมาพี่ปกป้องเอง
ไอ้ ไอ้ลูกปลาตาย
<laughs> เชื่อใจดีไหมเนี่ย พี่ปกป้องผมจริงๆนะ
ปืนหมด
มามาพี่ปกป้องเองพี่เอาดีๆเป็นงานเป็นการละพี่อยากให้ทีมชนะ
ยิงดิ เฮ้ยชิบหายปืนผมหมด
โอ้
เออพี่พี่พี่ผมผมเล่นปืนนอนแล้วพี่
ผมก็เล่นผมเล่นปืนป๊อกแป๊กอยู่เนี่ย
เฮ้ยกระบี่ซีออน
เอาเร็ว
โอ้โห
ปกป้องผมเร็ว <laughs> เร็วเนี่ยผมอุตส่าห์เสียสละแล้วเนี่ยเร็ว
ไหน
เฮ้ย
เนี่ยนอนเลยเนี่ย
โอ้โหน่าเจ็บมาก
เร็ว
เฮ้ยเข้ามันเข้ามันเข้ามัน
<laughs> ผมปกป้องตัวเองเลยชัดๆเลยเนี่ยไม่มีใครปกป้อง
เร็ว
ชูริวเคน
พี่ปกป้องผมหน่อยดิมีใจดีปกป้องเนี่ยผมไม่เห็นพี่เลยนะ
เฮ้ยเมย์นะพี่ทำการเยอะเนี่ย
ผมเห็นแต่เห็นแต่ไอดีมอะผมไม่เห็นพี่อะโอ้โหพี่อยู่ห่างเป็นไม้แล้ว
เฮ้ยเป็นงานเป็นการดิ
อะไร
เฮ้ยพี่ทำงานทำการเนี่ย
ทำงาน
บลมบลมบลมวิเล่
บลบลีลา
ยิ้มดูดิยิ้มดูดิ
โอ้ดูหน้ากล้อง
เอ้ยพี่เร็วกระสุนผมจะหมดแล้ว
บลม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 วิเล่
เฮ้ยไอ้
เออตาย
เอ้ย
<laughs> ปกป้องภาษาอะไรวะ
มาตะคิว
พี่พี่พี่
คุณแผนแสนชูลิวเคนน่ะไม่โดน
โอ้ตายโอ้พี่ไม่ช่วยผมเลย
เฮ้ยเราอยู่ไหนกันเนี่ยเอา
โอ้โห
พี่พี่พี่มาช่วยผมก่อนเนี่ย
จู
โอ้รู้
เจ้า
ตันกับตันโดนแล้วเต็มเลย
โอ้เจ้าเจ้าโอ้ยกระสุนหมด แป้ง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  เรานี่โหดจริงๆเลย ดีมดีมข้างหลัง
ไม่ทันแล้วล่ะไม่ทันแล้ว
<laughs> บอกแต่ไม่บอกแต่ไม่ช่วยนะ เอาพี่ไฟแล้วพี่จะเดินตามตูดเขาทำไม
เฮ้ยพูดอะไรวะแม่งน่ารำคาญใช่ไหม
ดีมาช่วยก่อนพี่ไฟด้วยเห็นพี่เดินไม่ช่วยผมเลย
เอ๊ะ แล้วพี่ยิงอยู่เนี่ยไม่เห็นนะ
ก็มายืนอยู่เนี่ย
ปองแปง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  ปองแปงปองแปง
เอ้ยใครมาเดินอยู่ตรงตรงขาเนี่ยใครวะเนี่ย
ต่อไป ต่อไป Terminator นะแบบ
โอ้ยแบบนี้ยังไม่รอดเลย
เฮ้ยรอดดี
ตะกี้ก็แพ้อายเขาวะน่ะ
บางละจันบางละจันบางละจันเอื้อ เยอะเออ
ปืนหมดปืนหมดปืนหมดช่วยตัวเอง ช่วยตัวเองนะลุง
อาร์ตช่วยตัวเองนะ
เอ้ยมาช่วยตัวเองอะไรตอนนี้
ช่วยตัวเองนะ แบบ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 
ผมช่วยพวกคุณโดยเฉพาะเลยเนี่ยตอนนี้แล้วผมก็ตาย
ละเออ
จริงเหรอ
ตอนนี้
เหรอ
ไอทีมแพ้ดี
ผมคิวได้มากกว่าพี่ไพ่แต่ผมได้ที่
กูเล่น ทีมดิ แต่เองตายเยอะกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาไง
รอผมด้วย
เฮ้ยหมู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 
ยิงไม่โดนเลยว่ะ
ปกป้องปกป้อง
หมูหมูหมูยิงตุนหมูยิงตุนหมู
เฮดช็อต
ปกป้องก่อนปกป้องก่อน
พากำ
ไอ้น้องดีม
<laughs>
เฮ้ย sniper sniper
ฟันอะไรของมัน
rifle อีสาน
เฮ้ย
นางติ๊ก
ใครไม่ได้ปกป้องผมหน่อยผมจะตายแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวส่งเขาให้เองนะลุง เอาปืนผมหมดแล้ว
เอาปืนพี่เปล่าพี่ให้ยืม
หมดจริงๆอะ
โอ้โหใจดีกับผู้หญิงเหลือเกินทีผมอะช่วยตัวเองไปนะบาส
เฮ้ยชิบหาย ปืนหมด
เฮ้ยบาสบาสแมนแมนอ่ะ
เฮ้ยพี่ผมที่หนึ่งอะนะ
เฮ้ยจริงอ่ะ
ดูดิ
เฮ้ยฆ่ากูดิกบฏคุณลุ้น
ตอนนี้เราเป็นที่หนึ่งแล้วเราจะต้องไม่ยอม
โอ้โหคุณบาสแบบนี้แป๊บเดียวขี้เกลือครับผมตามทันอยู่แล้ว
แหละ
โอ้
เฮ้ยมาปกป้องผมหน่อย
เรามาดูสิครับ ว่ากัปตันจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่า
ได้อยู่แล้วได้อยู่แล้ว
เป็นศึกชิงอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยชิบหายโอ้โหตรงข้า
โอ้บาสตายอะไรเยอะแยะมา
ผมอยากได้ที่สามอ่ะ
ขโมยดิ
ถึงจะกากก็เถอะ
ขโมยเลยดิม
ให้พี่มาเล่นให้พี่มาเล่นพี่เล่นเก่ง <laughs> โคตรเร็ว
เฮ้ยใครแย่งยิงวะโห
อย่างนั้นก็ไม่ใช่ผม
บาสอะบาสอะบาสอะ
อะไร
เฮ้ยแป๊บนึงไอ้ใครคอมาวะ แป๊บนึงนะ
ไอโฟอ่ะมันชอบไปกินก็คอ
เออพวกไอโฟคออ่ะ ตายแน่เลยผม
จู่ โอ้โห
เฮ้ยไม่ตายเว้ย
จู่
เจโดเจโดไอ้ข้อปาก
เฮ้ยใครจิ้มหลังวะ เฮ้ยโดนแซงไกลลิฟแล้ว
อ้าชิบหลัง
โอ้ย
ยอมไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยไม่ยอม
เฮ้ยชิบหายเอื้อ
ตกใจหมดเลย
โดนแทง
เออตายทำไมมันมาเล็งแต่ผมเนี่ย
เอื้อใครปาระเบิดหมูวะ
เฮ้ยใครปาระเบิดหมูวะไม่รู้เรื่องเลยอะ
ลุงใช่ไหมลุง
นั่นน่ะ
ลุงอย่ามานะลุง
เชื่อมันเขียนชาโด
อย่า
เอาระเบิดหมูไปกินซะ
เฮ้ยลุง
อ้าวช่วยช่วย
ตัวละแม็กเลยเว้ย
ยิงไม่โดนเลยเว้ยเผากัน สุดเล่น
เฮ้ยตัวตั้งหลัก
ตายหมูหมูสามตัว
ลุง
ใครใครปาระเบิดวะ
ลุงเล่นอะไรวะ
ตายเป็นไงพี่ไพ่ไม่มีผมพี่จะรู้สึก
ไม่มีเองอ่ะพี่รู้สึกสบายกว่านี้เยอะเลย เฮ้ยเร็ว ชนะแล้วอย่าตายอย่าตายห้ามตายเด็ดขาด
คลิปเมื่อกี้เราตายใช่ไหม
เฮ้ยชิบหาย
ใช่
เพราะใครอะ
เองอะไร
ใครวะ เจ๊จะหมดแล้วใกล้หมดแล้วอย่าตายอย่าตาย
ดูไอ้คนโดน
เฮ้ยชิบหาย
ดูไอ้คนที่มันโดนเยอะที่สุดอะ
แต่กูจะตายแล้วผม
เฮ้ยผมผมผมไอสามสิบวิสุดท้ายนี่ผมช่วยนะ มาปกป้องผมก่อนดิ
เออ เอาเป็นงานเป็นการแล้ว
หายละไม่เก็บดาบ
โอ้ยใครปาระเบิดหมูวะเนี่ย
ที่ไม่ไม่มีระเบิดหมู่นะที่ใช้ดาวกระจาย
เฮ้ยเฮ้ยมันขึ้นมาแล้ว
กลัวอะไรมาหาพี่ก็จบแล้ว
กลัวอะไรหาไอพี่บาสไอพี่บาสมันทำอะไรได้
<laughs> นี่ผมยิงปืน
เฮ้ยมันมาแล้ว
เอ้ยปืนไม่ถึงปืนไม่ถึง
เอือ
ดูดี
เอือ
เร็วดีไพ่ใส่กระสุนเร็วๆดี
สี่สามสองหนึ่ง
เป็นไงล่ะเป็นไงพวกใคร
ทักสกาย
ใครที่หนึ่ง
อะไรวะทักส
ไป
ใครที่หนึ่ง
กายกันมาอยู่ได้
ใครที่หนึ่งดูก่อน
ไม่ออนครับ
พี่ไพ่ใครที่หนึ่ง
เองไง
ใช่เหรอได้เป็นไง
ดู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 ที่หนึ่งตายครับดูที่หนึ่งตาย
ชนะแล้ว
โอ้โหยี่สิบสี่
โอ้โหได้ที่
เอาพี่ไพ่ปิด
ตัว
ห้าเลย
ปิดรายการหน่อยพี่ไพ่
ได้ที่ห้าเลย
เอา Thank you teacher see you again tomorrow goodbye จุ๊บจุ๊บ